เอาค่ะ
ป้าได้หลายเลยป้า
รู้กับหอบทั้งกระตาหมดเลยค่ะทั้งใน
พร้อม
คุณค่ะ
เชิญ
ก่อนอื่นในนามทีมทนายความ สำนักงานทนายความธรรมรังสี ขอขอบคุณ แฟนคลับทีมได้มอบช่อดอกไม้ อันสวยสดงดงามโดยเฉพาะ ดอกไม้หลากสีดอกไม้หลายสี แล้วก็ที่สำคัญสุดคือ ดอกไม้ทานตะวัน นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ สัญลักษณ์ ของความสวยสดงดงามต้านทานแม้กระทั่งแสงอาทิตย์ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจ คณะทนายความ ได้ทำงานขอบคุณช่อดอกไม้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการสืบพยาน ฝ่ายโจทก์ อีกนัดหนึ่ง แล้วก็โดยรวมแล้ว เราก็ได้ประโยชน์ หรือเราก็ได้ เน้นข้อเท็จจริง ในพยานที่ได้มาเบิกความวันนี้ เป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลยพอสมควร เป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลยพอสมควร ครับ ราย ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเพิ่มเติมเชิญท่านทนายสงกรานต์นะครับ
ในส่วนของ คดีนะฮะรายละเอียดเรื่องพยานหลักฐานในคดีก็ไม่อาจเปิดเผยได้นะครับ ก็ก็จะให้สัมภาษณ์ทุกครั้งว่าในส่วน คดีนะคำให้การพยานที่ศาลนะ ศาลท่านบังคับแล้วว่าห้ามเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะที่มีอยู่ ก็ส่วนนี้ก็สงวนไว้นะครับไม่ขอเปิดเผยนะครับแต่ว่า ได้ประโยชน์นะที่สืบพยานมาก็ดีนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะมีการสืบพยานต่อสืบพยานโจทก์ต่อนะครับเช้าบ่าย เก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็ขอขอบคุณ YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแต๋นและก็ทีมงานทนายสำนักกฎหมายทนายรังสีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณคนมีอะไรจะเพิ่มเติมครับ
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดอกไม้จาก อ่าแอดมินช่องนะครับทานตะวัน
คุณจอย
คุณจอยด้วยใช่ไหม
จอย
ก็ขอบคุณคุณจอยนะครับดอกไม้สวยทุกช่อนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทีมงานทนายครับ
อ่าป้าแตน
ป้าแตน
ค่ะ
ป้าแตนมีอะไรพูด
ป้าแตนคุยหน่อยป้าแตนขอบคุณหน่อย
ก็ วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะมากนะเยอะกว่าทุกวันเลยวันนี้มาจากไหนกันนะคะก็
มาจากกรุงเทพค่ะ
เชียงรายเด้
เชียงรายเด้อ
ออ่า
โอ้เชียงรายกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
เชียงรายเด้อ
ก็
ด้วยค่ะ
เจ้า
เมื่อกี้ทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ไปหมดแล้วนะก็ ขอบคุณยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็วันนี้มีดอกไม้สวยๆด้วย เย็นนี้คงจะไม่มีใครบอกนะว่าเราไม่มีดอกไม้
ใช่ โดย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 เฉพาะคุณจอย ไม่เคยขาด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะดอกไม้ก็สวยๆนะ
ตกบกพร่องนะ ดอกไม้ดอกไม้คุณจอย คุณจอยเชียงใหม่เชียงราย
ก็
ขอบคุณ
กรุงเทพ
โดยสรุปก็ เอ่อป้าแตนก็พูดอย่าง ร่าเริง อย่างมีความสบายใจครับ ก็ โอกาสหน้าเราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็สืบพยาน ฝ่ายโจทก์อีกนัดหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จเอ่ยยังยังไม่จบ แล้วก็จะมีนัดครั้งต่อๆไป ก็ยัง ก็ยังให้กำลังใจ แฟนคลับทุกท่าน นะครับ เป็นกำลังใจส่งมาเพื่อให้ทั้งลุงพลและป้าแตนและทีมทนายความได้มีกำลังใจในการทำงาน โอกาสนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ
คุณลุงป้าสู้
นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หาเลยค่ะ
เอฟ ซี
สวย ฮะ
สวยมากป้าแตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองมองเลยดอกไม้ขึ้นมาหน่อย
เออมองมองมองแต่ดอกไม้นะ
อะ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 เนี่ยอะอะ
นะ ไม่ได้ไม่ได้มองแต่ดอกไม้นะมองคนบ้างนะ
เออ เบาเบา มองบนมองบน มองบน
โอเคค่ะทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่มีการ
ขอบคุณ
ป้า
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อนี่
ครับ
ช่าง
ไว้ไม่นิ่งครับ
คน คนเป็นดอกไม้ข้างล่างเป็นไอ้
นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นิ่งครับ
คุณลุงมีไปแล้วคุณลุง
ตาเนี่ยให้แดง นี่นะคะ
ลุงพลก็สดชื่นนะคะวันนี้
เดี๋ยวเรารออย่างนี้นะแต่
ป้ามาอยู่ด้วยกันก่อน ลุงพลสีหน้าสดชื่นนะคะ
ตกใจขาเข้า
นี่นะคะ
เปิด